วันนี้เราจะมา ทำเจ้าตัวนี้นะครับ อะไรเนี่ย SACHS ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ แต่ เขาบอกกันมาว่าน่าจะเป็นซาร์ นะครับซาร์ อันนี้กี่แรงก็ไม่รู้ว่าผมก็ เกิดไม่ทันนะครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ยลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อถอดดูข้างหน้านะครับ ตอนนี้ไม่ได้แต่งนะครับซ่อมเดิมนะครับ เจ้าของจะไปดันเรือโป๊ะนะครับ อันนี้สภาพมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาถอดหรือถอดทำดูที่ว่าไงเป็นอะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมาถอดถังและถอด ฝาครอบพัดลมออกก่อนนะครับ เครื่องนี้เจ้าของก็ได้ถอดไปแล้วนะครับเนี่ย ข้างในเป็นแบบนี้นะครับเป็นทองขาว แต่ลักษณะหน้าตาเหมือนรถแท็ก อย่างนี้ก็ไม่มีน่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะระบบไฟนะครับ ก็คิดว่าถ้า ของมันเสียน่าจะเอาของรถแท็กใส่ได้คล้ายๆนะมองเหมือนคล้ายผมว่าน่าจะใช่เลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ย แต่ตัวเครื่องเป็นซาร์ดนะครับ แต่สิ่งที่หลักๆที่เขาพังที่เห็นได้ชัดเลยคือดูนี้นะครับ วินสตาร์ทนะครับ วินสตาร์ทนั้นเป็นตัวเดียวมาแล้วก็ เป็นแป้นบีบครับ กับตัวเครื่องนี่พอตัวนี้แตกออกน็อตมันก็จะคลายได้นะครับ คือเป็นกระบอกวินทรงกระบอกครับ เดี๋ยวเราจะต้องแก้ไขตรงจุดนี้นะครับ นี่รอยก็เชื่อมมาแล้วนะครับ แต่ไม่อยู่นะครับ ผมว่า ผมจะเปลี่ยนเป็น เหล็กเลยน่าจะดีกว่านะ เปลี่ยนเป็นเหล็กเลยนะครับแล้วก็ ตัดตัวนี้ตับเกลียวนะทำเป็นเหล็กขันเข้ากับเกลียวเหล็กอีกที ตัวนี้เอาเป็นกระบอกเหล็กนะครับ น่าจะแน่นหนากว่า เนี่ยเขาทำตอไว้เสียบ กันฟินฟรีนะครับเนี่ยคาดว่านะ คาดว่าเนี่ยมองว่าเป็นลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนการทำผมจะเริ่มทำวินก่อนนะผมจะเอาเหล็กเนี่ยครับแทน เดี๋ยวผมจะตัดประมาณสักขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลึง สวมเป็นเกลียวนะครับแล้วก็ อุดด้านไหนสักด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เจาะเป็นรูแบบนี้แล้วมาใส่อย่างเงี้ย วัดขนาดของเดิมมันนะ ให้ความยาวมันได้เท่าตำแหน่งมัน ก่อนนะครับ ผมจะมาตัดอันนี้ออก ตัดตัววินของมันออกประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะทำเกลียวในเข้าไปแล้วก็ เอาตัวนี้ขันเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราอุดท้ายตัวนี้ก็ เป็นอันว่าสำเร็จนะครับ เดี๋ยวทับแก้วนะผมขอ ตัดภาพไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกัน ตอนนี้เราก็ได้เกลียว จากตัวแม่วินนี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกำลังขันดูนะครับต้องตึงๆหน่อยนะครับตรงนี้เพราะว่า ถ้าหลวมเดี๋ยววิน มันจะเกิดการคลอนก็ ความเที่ยงตรงก็จะไม่เกิดนะครับน้อย ขนาดนี้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาอุดตัวนี้แล้วเจาะรูนะครับเดี๋ยวทำแป้นมาอุด แล้วเชื่อมแล้วก็เจาะรูให้ สำหรับขันน็อต ก็จะได้แล้วนะครับ เกลียวที่ผมใช้นี่ก็เป็นเกลียวมิลนะครับ 1.5 นะครับ ผมตามเป็นเกลียวมิล 1.5 เดี๋ยวเราก็มาอุดแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะแน่นกว่ากันแน่นกว่าเราจะ ใช้ปีเนียเหมือนเดิมนะครับ ชุดไฟนี่ผมก็เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ มันจะเป็นมัดทองขาวเป็นคอริเซอร์สายไฟนะครับ เผอิญ มันเท่าของ BT9 พอดีเลยครับเลยเราก็มีนะเพราะว่า BT9 มีอะไรไง พอดี SACHS นี่ มันใช้ชุดไฟตัวเดียวกับของ BT9 เลยนะครับ ก็ถือว่าทุกไปเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่อไอเสีย แล้วน่าจะมีคบูอีกอย่างหนึ่งนะครับดูว่าจะใช้ของเดิมได้ไหมตัวนี้หลักๆน่าจะประมาณขนาดนี้นะครับเพราะเจ้าของให้ทำเดิมไม่มีอะไรมากก็ใส่แฮนด์ใส่คันเร่ง เดี๋ยวเราดูตั้งหน้าทองขาวก็ เดี๋ยวจะลองไฟดูนะครับแล้วก็มี ทำวินนี่นะก็เสร็จแล้วนะครับวินแล้วก็ทำเสร็จแล้ว SACHS นี่ลูกเบี้ยวเขาจะติดอยู่ที่โม่นะครับเวลาเราจะตั้งหน้าทองขาวเราจะต้อง ถอดลูกเบี้ยวออกจากโม่มาก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ตั้งระยะห่างของหน้าทองขาวผมจะใช้ feeler gauge วัดนะครับว่าระยะห่างเท่าไหร่ ระยะความห่าง feeler ผมใช้อยู่ 0.45 หรือว่า 0.18 นะครับ ตัวนี้ติดแน่นอนครับ โอเคนะครับเนี่ย ปิดแล้วเปิดมาก็จะเป็น 0.18 0.45 ได้นะครับเนี่ยพอดีเป๊ะโอเค อันนี้เราก็จะเอา ลูกเบี้ยวออกมา เอามาใส่ที่โม่เดิมนี่นะครับ เราก็จะมาใส่ที่โม่เหมือนเดิม ขันน็อต กรณีถ้าเป็นเครื่องแข่งระยะห่างของหน้าทองขาวก็แล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะครับ ว่าจะห่างจะทีได้แรงได้กำลังต้นห่างยังไงแล้วแต่นะครับแต่อันนี้คือที่ผมบอกคือ เครื่อง step ใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องแข่งผมก็จะตั้งดูตามรอบเครื่องด้วยนะครับ ว่ามันออกดีกำลังดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ เราก็มาเอาลูกเบี้ยวขันกลับเข้าที่โม่เหมือนเดิมนะครับ คือเครื่องพวกนี้เขาลูกเบี้ยวของเขาจะ เป็นแกะอ่อนได้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่เครื่องพวกนี้เป็นเครื่องลมอัดสูงแรงอัดสูงนะเวลาเราสตาร์ทเนี่ย มันมีโอกาสตีกลับถ้าเกิดไฟยังแก่อยู่นะครับเครื่องพวกนี้คือในรอบต่ำยามที่เราตอนที่เราสตาร์ทเนี่ยไฟจะอ่อนอยู่นะครับพอติดได้รอบสูงแล้วกำลังเขาจะกระจายออกทำหน้าที่เขา ไฟก็จะ การจุดระเบิดก็จะองศาจุดระเบิดก็จะแก่ขึ้นไฟจะแก่ขึ้นนะครับเวลาเราเบาตรงเพื่อการเขาการเครื่องโขกหรือเครื่องตีกลับย้อนในอัตรารอบที่เครื่องรอบต่ำเขาไฟสปริงจะดึงให้ไฟอ่อนก็จะติดโดยที่ smooth นิ่มๆนะครับ เพราะในขณะที่เครื่องรอบต่ำมากๆถ้าเกิด องศาไฟสวนจาก จุด TDC มากๆก็จะทำให้เครื่องโขก เขกแล้วก็อาจจะตีกลับถึงดับได้แล้วก็ ทำให้รอบเครื่องในรอบเดินเบาไม่ smooth ได้นะครับ ลูกเบี้ยวภาวนานี่ก็จะทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับแต่ส่วนในถ้าเป็นเราทำแข่งก็
อันนี้ยังไม่เข้านะเนี่ย
อาจจะล็อกเลยเพื่อให้ไฟ องศาไฟ แก่ไวๆนะครับไม่ต้องรอรอบนะครับ
นี่เราก็ใส่วินที่เราทำ ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ที่เป็นเหล็กนะครับ
ผมจะ ยิงลูกบล็อกพอประมาณก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลองไฟดูก่อนว่า ไฟเป็นยังไงนะครับออกขนาดไหนนะออกหรือเปล่าอะไรนะครับเพราะว่า เราเพิ่งประกอบใหม่นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมจะ ไขใช้ด้ามบล็อกยาวให้ไขให้แน่นอีกที นี่เดี๋ยวขอดึงสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าไฟออกไม่ออก คือรุ่นเนี้ยที่ต้าวินหักเพราะอะไรรู้ไหม ผมคาดว่าช่างที่คนก่อนๆที่เขาถอดเขาไม่รู้ว่าคิดว่าเหมือนเขาคิดว่าเป็นเกลียวแบบนี้เหมือนพวกรถแท็กเขาก็ตีนี่พอตีนี่ก็ไม่หักนู่นไงเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวกันต้องถอดตัวนี้แล้วดึงออกมาก่อนถึงจะดึงโม่ได้ไม่ใช่ว่าขันวินออกก่อนนะครับต้องคลายน็อตก่อนแล้วถึงเอาวินออกมา ผมคาดว่าอย่างนั้นนะเพราะเนี่ยรอยเจอมาเลยวินเนี่ย จริงๆรุ่นนี้ต้องคลายน็อตถึงจะเอาวินออกได้ ถ้าเป็นพวกรถแท็กก็ตีตัวตีหรือว่ามีตัวขันนี่ขันออก แล้ววินจะออกนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเหมือนโรแท็กแล้ว หรือจะไม่ถอดเหมือนโรแท็กก็ได้ถอดใส่บล็อกถอดเข้าไปแบบนี้แล้วดึงออกมาเลยก็ได้โดยที่ผ่านตะแกรงตัวนี้ออกมาได้แต่จริงๆแล้วถ้าของเดิมมันก็จะคลายตัวนี้ออกแล้วดึงผ่านได้ตัวนี้ที่ผมทำก็ดึงผ่านได้เลย เดี๋ยวเรามาลองไฟกันก่อนนะครับว่าออกไม่ออก โอ้แต่ฝืนมากนะครับเครื่องมันหนืดมากเพราะมันไม่ได้ใช้นานนะเครื่องลูกใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดึงกันดูนะครับอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะตอนผมดึงเพราะว่า ตอนนี้กล้อง ผมไม่ดีนะครับผมใช้กล้อง หลังถ่ายผมก็ไม่สามารถมองเห็นได้ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะครับเราจะสตาร์ทแล้วเราจำเป็นต้องขันให้แน่นผมจะใช้บล็อกตัวยาวเนี่ยนะเพราะเครื่องพวกนี้ต้องขันไฟวินให้แน่นนะครับว่าถ้าไม่แน่น จะสะบัดลิ่มขาดนะครับ เพราะว่าบล็อกผมตอนนี้มันไม่ค่อยแรงแล้วนะครับบล็อกมัน ใกล้จะเสียแล้วครับ ปกติผมก็ใช้แค่บล็อกยิงก็แน่นแล้วนะครับ บล็อกใหญ่หัวเทียนใหญ่ถ้าเกิด เพื่อนๆท่านใดหรือผู้ชมท่านใดที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่แล้วหาหัวเทียนเบอร์ใหญ่ไม่ได้บล็อกใหญ่ไม่ได้ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ ผมมีขายอยู่นะครับ ผมก็เปลี่ยนหัวเทียนให้ใหม่ด้วยนะครับเพื่อ จบในเรื่องชุดไฟนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ท่อไอเสียก่อนนะครับไฟผมลองแล้วออกนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่สามารถจะดึงให้เพื่อนๆเห็นได้เพราะว่าผมต้องจับเครื่องไว้มือ แล้วสตาร์ทอีกมือ จับ แต่เราจำเป็นจะต้องใส่ ฝาครอบพัดลมมันก่อนหรือว่ากระโปรงนะตามภาษาชาวบ้านที่เรียกกันก่อนนะเพราะว่า ไม่งั้นเราเวลาเราสตาร์ทจะเกิดอันตรายได้นะเผื่อเราไปโดนพัดลมมันนะครับ ถามว่าทำไมผมแค่ปัดฝุ่นเพราะว่า เจ้าของเอาทำแบบเดิมมาแบบนี้นะครับไม่ต้องการสวยไม่ต้องการเลี่ยมอะไรนะครับ เพราะมันเป็นแค่เปิดฝุ่นนี้โอเค แล้วก็ผ้าที่เช็ดได้ครับ เจ้าของเน้นประหยัดด้วยแล้วก็เน้นของเดิมด้วยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะยกลงมาสตาร์ทข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะใส่แฮนด์ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีอะไรยึดเกาะมันหน่อยสักหนึ่งอย่างก่อนนะครับ แฮนด์สแตนเลสนี่ก็ทำใหม่นะครับ เพราะว่า เขาไม่มีมานะครับแฮนด์ หรือพังงาหรือมือจับอะไรเนี่ยครับ เราก็จะมาล้างคาบู ลองดูก่อนนะครับว่ามัน ใช้ได้ไหมนะครับ เหมือนจะยังได้อยู่แต่ว่า ข้างในเกิดออกไซด์หมดแล้วครับอย่างเงี้ย แล้ว ตัวเนื้อกระบูตัวเนี้ยมันเป็น ไม่ใช่พีเนียมอลูมิเนียมแบบคล้าย 100% ผสมอะไรก็รู้พอเก่าๆนานๆหลายๆปีเหมือนหดตัวได้อะ ถ้าไม่ถอดมาเป่าใช้ไม่ได้แน่นอนครับ เป็นเบาตันอีเลย เบาไม่ได้แน่นอนเดี๋ยว นี่ครับ นี่ขยะเต็มรูแล้วเนี่ย ช่วงที่ภาพตัดไปผมก็ได้เอาเสื้อกระบูกับลูกชักไปขัดกระดาษทรายมานะครับ เพื่อให้มันคล่องนะครับ เพราะว่า คาบูมันทรุดตัวมันเหมือนจะเหี่ยวไปแล้วมันก็ไปฝืดนะครับ ลูกชักฝืดแล้วเร่งไม่ค่อยได้ครับ เบาแล้วไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ที่เครื่องกันนะครับ แล้วก็จะลองสตาร์ทดูนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานแล้วนะครับ SACHS นะครับ SACHS 20คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เจ้าของบอกอย่างนั้นผมก็ไม่รู้จักนะว่ามันกี่แรง